เพราะฉะนั้นนี่ครับคุยกันตรงๆไปตรงมาถ้าคุณคิดดีต่อประเทศชาติคุณก็ไม่ต้องมาเดือดร้อนแต่ถ้าคุณคิดร่วมมือกับพวกกบฏมุสลิมมาลายูทั้งทั้งที่มุสลิมนครไม่ใช่มาลายูนะครับ เป็นมุสลิมเป็นไทยมุสลิมนี่แหละแล้วก็ไม่ได้เคร่งแล้วก็ไม่ได้คลั่งอยู่กันได้ ไปวัดได้ไปสู่เราได้แต่ทุกวันนี้ก็ติดเชื้อกันไปเยอะเห็นไหมครับแถวที่ผมไป สำรวจแถวแถวหน้าทัพอ่ะไอ้แถวไอ้โมกลานเนี่ยโมกลานเขาเรียก สร้างมัสยิดนี่ล้ำเขตถนนกันแทบจะทุกมัสยิดเลย แล้วก็ไอ้พวกคลั่งจาก ยะลานาราปัตตานีก็ไปล้างสมอง ไปล้างสมองระดับผู้นำ ผู้นำก็เอาไปล้างสมอง เครือข่ายต่อมันก็เลยติดกันหมดนะครับมันติดกันหมด ตอนนี้มันก็เหมือนเชื้อโควิดนะครับไอ้เชื้อโควิดเบาไป ไอ้พวกนี้เหมือนติดเชื้ออะไรล่ะเชื้อกาฬโรคเชื้ออหิวาซึ่งหนักฮะ ตายได้ฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่ามุสลิมที่ไหนแล้วครับตอนนี้ผมไม่เชื่อแล้วครับว่าคุณเป็นคนดีนอกจากคุณจะพิสูจน์ เพราะว่ามันติดกันหมดเพราะว่ามันผ่าน ทางผู้นำ และพวกนี้มันละหมาด และผู้นำครับอยู่ที่ผู้นำ ผู้นำก็คือโตอิหมัมคอเต็บบิลัน พวกบาบอบาบอก็คือเจ้าของโรงเรียนโต๊ะครูพวกนี้ครับพวกนี้มันรับนโยบายมาจากมุสลิมชายแดนใต้ มุสลิมชายแดนใต้ก็รับนโยบายมาจากซาอุดิอาระเบีย นั้นรังใหญ่ของมันก็อยู่ที่ซาอุ เนี่ยรับนโยบายกันมา ยึดทั้งโลก เพราะฉะนั้นมุสลิมในประเทศไทยเนี่ยใครจะเชื่อว่าไม่ติดเชื้อก็เชื่อไป แต่ผมเชื่อ ว่าพวกนี้ติดเชื้อไม่มากก็น้อยจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ว่ามุสลิมวางแผนยึดประเทศไทยเลยใครเชื่อก็เชื่อแต่แต่ผมไม่เชื่อ พวกนี้รู้กันครับ แต่ว่ารู้แล้วจะทำหน้าที่อย่างเข้มข้นหรือจะทำหน้าที่อย่าง เบาหวิวหรือจะแบ่งหน้าที่กันทำไอ้นั่นแล้วแต่เพราะฉะนั้นถามหน่อย ใครเชื่อเหมือนผมบ้างว่ามุสลิมทั้งทุกคนในประเทศไทยรู้เรื่องนี้ครับไม่มากก็น้อย ไม่ได้บอกว่าเป็นคนเลวนะเอาแค่ว่ารู้ ใครคิดว่าพวกนี้รู้กันหมดทั้งประเทศ ใครคิดว่ารู้ขอเลขแปดมาหน่อยครับทุกท่าน